สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้พี่เป้กลับมาอีกเช่นเคยนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะวันนี้ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วนะคะ วันนี้คุณได้รับเงินกันหรือยัง วันนี้คุณเปลี่ยนแปลงสถานะหรือยัง หรือว่ายังคงเดิมนะคะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านมาณตรงนี้ด้วยนะคะ วันนี้วันที่แปดนะคะ ซึ่งเป็นวันสำคัญสำหรับหลายๆท่านนะคะ วันนี้วันที่แปด ของเดือนมิถุนายนนะคะ จะเป็นการโอนเงินรอบสุดท้ายของหลายๆท่านที่ได้เงินครบสามเดือนแล้วนะคะ และเป็นรอบแรกสำหรับหลายๆท่านที่ได้รับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และเป็นรอบที่สองสำหรับหลายๆท่านนะคะ ที่ได้รับของเดือนที่แล้ว หนึ่งหมื่น บาทเนาะ มาวันนี้วันที่แปดก็ได้รับอีก ห้าพัน บาทนะคะ ใครที่ได้รับเงินแล้วนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้นะคะ และใครที่ยังสถานะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทบทวนสิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นสายเหลืองนะคะ หรือบางท่านสายเขียวอยู่นะคะ แต่ยังไม่ได้ตังค์นะคะ ก็เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะคะ เพราะกระทรวงการคลังนะคะ นายลวรณแสงสนิทนะคะ ได้กล่าวว่าวันนี้วันที่แปดนี่คือวันที่สำคัญ คือจะมีการเปลี่ยนแปลงชุดใหญ่สำหรับคนที่ร้องทุกข์ร้องเรียนนะคะ ว่าทำไมตัวเองถูกตัดสิทธิ์ แล้วที่ตัวเองกดยกเลิกแบบไม่ตั้งใจนะคะ ว่าตัวเองเป็นหัวหน้าเกษตรกร เป็นแม่ค้าออนไลน์ พ่อค้าออนไลน์อะไรประมาณนี้นะคะ ที่ถูกตัดสิทธิ์ต่างๆนานานะคะสำหรับคนที่ ไปร้องเรียนนะคะ วันนี้ก็จะเริ่มแบบเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นะคะ หรือหลายๆท่านนะคะ ก็จะได้เงินวันนี้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เป็นก้อนแรกก็เยอะนะคะสำหรับหลายๆท่านที่ยังไม่ลงทะเบียนนะคะ ตอนนี้พี่เป้กำลังติดตามข่าวสารให้อยู่นะคะ ว่าเขาจะเอาอย่างไรนะคะสำหรับคนที่กดยกเลิกไปแล้ว ที่ยังไม่ได้ไปร้องเรียนนะคะ ว่าตอนนี้เขาจะช่วยเหลืออย่างไรนะคะ ซึ่งยังไม่มีความกระจ่างนะคะและมีหลายคนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน หลายคนที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นจากประกันสังคม ประกันสังคมตอนนี้ก็ล่าช้า เพราะบางคนบอกออกจากงานมาสามเดือนแล้ว เงินประกันสังคมยังไม่ได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนนะคะ พี่เป้เข้าใจนะคะ ทางเราพยายามติดตามข่าวสารและแจ้งข่าวให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทราบกันทุกคนนะคะและเงินเกษตรกรเนาะสำหรับใครที่ไปร้องทุกข์เกษตรกรก็มีการเปลี่ยนแปลงและได้รับเงินกันในวันนี้เยอะนะคะ ชี้แจงเรื่องกรณีเงินอุดหนุนบุตรนะคะ ซึ่งหลายๆท่านนะคะ ได้ถามพี่เป้เข้ามาว่าเฮ้ยเงินอุดหนุนบุตรมันโอนเข้าบัญชีแม่ถ้าแม่ได้รับเงิน ห้าพัน บาทแล้ว ลูกจะถูกตัดสิทธิ์ไหมไม่นะคะ คนละกรณีนะคะ ถึงจะโอนเงินเข้าบัญชีของแม่ก็จริงแต่บุตรกับแม่นี่คนละกรณี ถ้าคนที่ได้รับเงินอุดหนุนบุตรเป็นประจำอยู่แล้วทุกเดือนก็จะได้เงินนะคะ เพราะว่า เด็กไม่ได้มีการตรวจซ้ำซ้อนเนาะเด็กเพราะยังไม่เคยได้ช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นนะคะตอนนี้พม.เขารวบรวมข้อมูลของเด็กไว้หมดแล้วนะคะซึ่งใครที่เคยได้รับเงินอุดหนุนบุตรทุกเดือนอยู่แล้วนะคะจะได้รับเงินช่วยเหลือส่วนนี้ สามพัน บาทเนี่ยนะคะเดือนละ หนึ่งพัน บาทสามเดือนเนี่ยนะคะจะได้นะคะสำหรับใครที่ลงทะเบียนใหม่นะคะจะยังไม่ได้นะคะจะยังไม่ได้เพราะว่าข้อมูลของคุณยังไม่ได้เข้าไปที่ในระบบนะคะซึ่งกรณีนี้เยอะมากนะคะผู้ประกันตนนะคะที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนบุตรนะคะเงินอุดหนุนบุตรจากภาครัฐหลายคนนะคะ ที่ไม่ทราบว่าถ้าได้จากประกันสังคมแล้วจะได้จากภาครัฐอีกหรือเปล่านะคะได้นะคะได้คุณรีบไปลงทะเบียนจากภาครัฐอีกนะคะคุณจะได้สองเด้งนะสำหรับคนที่ ประกันตนนะคะมีมีประกันสังคมเนาะและมีบุตรไม่เกินหกขวบนะคะคุณจะได้เงินสองเด้งนะคะหลายคนบอกว่าได้จากประกันแล้วจากรัฐบาลเราคงไม่ได้หรอกได้นะคะพี่เป้ไปสอบถามมาแล้วได้นะคะสำหรับคนแก่และคนพิการนะคะที่ได้รับเงินช่วยเหลือไม่ว่าคุณจะได้รับเงินช่วยเหลือจากการเยียวยาแล้วของเราเราไม่ทิ้งกันนะคะหรือว่าจะเป็นเกษตรกรนะคะถ้าคุณได้รับส่วนนี้แล้วเงินเดือนละ หนึ่งพัน บาท สามเดือนนี้คุณจะไม่ได้อีกนะคะคุณจะไม่ได้อีกหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะคะยังไงเราก็ได้เยอะ ห้าพัน นี่มันก็ได้เยอะกว่า สามพัน อยู่แล้วเนาะ ห้าพัน นี่สามเดือนก็ได้ตั้ง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สามพัน สามพัน เดือนละ หนึ่งพัน บาทนี้ก็ถือว่าน้อยนะคะก็แบ่งให้กับคนอื่นด้วยนะคะตอนนี้นะคะภาครัฐกำลังหามาตรการให้กับคนที่กดยกเลิกนะคะกดยกเลิกสิทธิ์และคนที่ลงทะเบียนไม่ทันอยู่นะคะและคนที่เข้าไม่ถึงพวกไอ้สื่อสารแบบลงทะเบียนตามมือถืออะไรอย่างเงี้ยอีกเยอะนะคะที่เขาเรียกว่าคนตกหล่นนะคะ ซึ่งพี่เป้เข้าใจว่ามันต้องเยอะกว่านี้เยอะกว่าที่เขาประมวลผลอยู่ในขณะนี้นะคะซึ่งมันเยอะมากเลยหลายคนตกงานมาหลายเดือนแล้วตอนแรกไม่กล้าลงเพราะว่ายังอยู่ในระบบประกันสังคมอยู่แต่ทีนี้มันล่วงเลยมาแล้วเนาะก็ยังหางานทำหาอะไรไม่ได้ทุกคนต้องกินต้องใช้นะคะ พี่เป้กำลังประมวลผลกำลังสืบเสาะหาข่าวสารอยู่นะคะได้ข่าวสารว่าอย่างไรพี่เป้ก็จะมาแจ้งให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆต่อไปนะคะซึ่งตอนนี้นะคะผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ทำให้หลายโรงงานเริ่มปิดตัวลงเรื่อยๆนะคะ ซึ่งบางคนตกงานแบบกระทันหันแบบสายฟ้าแลบไปทำงานตอนเช้าโรงงานปิดประกาศแล้วว่าปิดกิจการเยอะนะคะ ตอนนี้ได้ข่าวทุกวันสำหรับการปิดกิจการของโรงงานใหญ่ๆนะคะ โรงแรมหรือร้านอาหารดังๆก็ยังปิดเลยนะคะ เอาใจช่วยนะคะ ตอนนี้ใครที่กำลังหางานอยู่ขอให้ได้งานทำกันไวๆนะคะ ใครที่คิดอยากจะเปลี่ยนงานตอนนี้อย่าพึ่งนะคะ เกาะงานเก่าไปก่อนนะคะ ให้เรา ถ้าถูก ถ้าถูกใจงานใหม่นะคะ เราไปสมัครทิ้งไว้เนาะ ถ้าเขาเอออรับเราแล้วเราค่อยออกจากงานเก่านะคะ เดี๋ยวจะแบบไม่ได้ทั้งสองฝ่ายเนาะ พี่เป้เป็นกำลังใจให้นะคะ ซึ่งหลายคนนะคะ ตอนนี้ตกงานหันมาค้าขายก็เยอะนะคะ ขอให้ขายดิบขายดีนะคะ ตื่นมาให้ได้รับเงินหมื่นนะคะ เงินหมื่นเงินแสนไม่ไกลจากตัวเราสักเท่าไหร่นะคะ ขอให้ได้รับเงินนั้นโดย โดยไวนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ขายที่กำลังขายอยู่ก็ขายดิบขายดีนะคะ ช่วงนี้เข้าใจว่าหน้าฝนเนาะ เวลาไปขายอะไรก็จะลำบากนิดนึงนะคะ พอตอนเรายังไม่ตั้งร้านฝนยังไม่มาตั้งร้านเสร็จฝนกระหน่ำนะคะ ขออย่าให้ได้เจอ ได้เจอแบบนั้นนะคะ ขายดิบขายดีหลายคนก็เข้ามาพูดคุยปรับทุกข์กับพี่เป้เนาะว่าอู้จะ ผ่อนค่ารถค่าบ้านอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้ทำไมแล้วลูกก็จะเปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งเงินชักหน้าไม่ถึงหลังเนาะก็เข้าใจกันทุกคนนะคะ ไหนจะทั้งทำนาเนาะฤดูนี้ก็เป็นฤดูทำนานะคะ พี่เป้เอาใจช่วยทุกคนนะคะ ขอให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่ง กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับพี่เป้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะสำหรับคนที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คนที่รับชมคลิปของพี่เป้นะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกท่านมาณตรงนี้นะคะ พี่เป้พยายามทำดีที่สุดแล้วนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆท่านไหนนะคะ มีความทุกข์ใจ มีความกังวลนะคะ อะไรก็ พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะคะ เรามาปรับทุกข์นะคะ ถามข่าวถาม ว่าเออใครเดือดร้อนยังไง คุณเป็นยังไง คุณสบายดีไหม อะไรอย่างนี้แบบพี่ๆน้องๆนะคะ สิ่งสำคัญนะคะ คุณอย่าลืมยิ้มให้กับตัวเองนะคะ คุณอย่าลืมให้กำลังใจตัวเองนะคะ ตัวของเราเองจะเป็นกำลังใจให้ตัวเองได้ดีที่สุด คนที่อยู่กับตัวเราก็คือตัวเรานี่แหละค่ะ ยิ้มให้กับตัวเองในกระจกคนแรกก็คือคนนั้นแหละที่ให้กำลังใจเรานะคะ สู้ๆนะคะ ทุกท่านต้องมีพลังนะคะ พลังของชีวิตต้องอยู่ที่ตัวเรานะคะ เราอย่าคิดท้อนะคะ ถ้าเราท้อวันนี้นะคะ เราจะไม่มีโอกาสได้ลุกนะ เราลุกล้มแล้วเราต้องลุก ลุกด้วยตัวเองนะคะ อย่าเพิ่งหวังให้คนอื่นมาช่วย เราช่วยตัวเราเองก่อนนะคะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าวันนี้ อาจจะเป็นเรื่องเล่าที่ดีนะคะสำหรับวันนี้ที่คุณท้อมากอาจจะเป็นเรื่องเล่าที่ดีในวันหน้านะคะ ถ้าคุณในวันหน้าที่ประสบผลสำเร็จแล้วคุณหันกลับมามองวันนี้อาจจะเป็นแค่เรื่องจิ๊บจ้อย หรือคุณอาจจะขอบคุณในวันนี้ที่เป็นพลังผลักดันให้คุณได้มีวันข้างหน้านะคะ พี่เป้ก็ไม่รู้จะพูดว่ายังไงเนาะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ต้องมองไปข้างหน้าอย่างมีความหวังมองข้างหลังอย่างเป็นบทเรียนนะคะ ให้เรามีความหวังในวันข้างหน้านะคะ วันที่ฟ้าสดใสนะคะ จะไม่หม่นหมองเหมือนวันนี้ ตอนเช้าอาจจะฝนตกเย็นมาตอนเที่ยงมาอาจจะฟ้าสดใสนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ ก็แค่นี้นะคะสำหรับคลิปนี้พูดมาเยอะแล้วขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ